สกอร์ไหม โอ้จะเป็นสกอร์ไหมโอ้
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็มาพบกับช่องพุทธเกษตรหอมดินนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สำหรับพวกเราครับก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็เป็นงานวันเด็กด้วยครับ เรา ก็โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ จะมาเตะบอลไป ติดตามชมพวกเราเลยนะครับ ครับ
ไปกันครับนี่เด็กๆก็ชวนกันลงท้องนา ก็ ถือว่าเป็นการสร้างสีสัน ในช่วงวันเด็กซึ่งเด็กๆเขาไม่ได้ไปไหนก็ชวนกัน เล่นกีฬาแบบบ้านๆลงท้องนา กัน ก็ติดตามชมได้ ต่อไป เอาปิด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 เอาแยกแยกก่อนแล้ว อ้าว แยกข้างสี่ก่อนเอาเสื้อผูกเอวขึ้นนิดนึง เอาข้างนู้นเอาไอ แบบรถไอเสื้อแขนหนึ่ง แบบโชว์แบบแขนแบบนี้เนี่ยนี้เนี่ย แบบหามมาแมนแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ เนี่ยโชว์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 แขนข้างหนึ่ง เอาแขนออกข้างหนึ่งแบบนี้แหละโอเค อันนี้เป็นการ เราไม่มีเสื้อก็ใช้ลักษณะแบบ มี โชว์แขนข้างหนึ่ง เราปิดข้างละ20 นาทีนะ ข้างละ20 นาที อ้าวฟัง จะให้ใครยิงเข้าเนี่ยตามกติกาเนี่ย ถ้าเสมอเราจะยิงจุดโทษ อ้าวเริ่ม ยัง เอาสัมภาษณ์ก่อน เป็นไง วันนี้มั่นใจไหม มั่นใจไหมเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ก่อน มันมั่นใจไหมวันนี้นักฟุตบอลโดเรา ไม่ใช่โรนัลโดนะแต่โดไอ้โกโก้นะ โดโกโก้ อันนี้เป็นไงไอ้ทีมจากบ้านโนนแดง เป็นไงครั้งที่แล้วรู้สึกว่าชนะครั้งนี้จะมั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ100%ครับ
มันมั่นใจ 100% ใช่ไหมถ้าวันนี้แพ้จะมีอะไรโชว์เพื่อน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมรอลุ้นต่อไป
ต้องติดตามกัน
เอาพร้อมเอา 1 2 3ปิด <laughs> โอ้ก็แอบยิงไปแล้ว แอบยิงไปแล้วเอาเราเตะมุมเตะมุมเตะมุม เตะมุมเร็ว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 เตะมุม อันนี้ก็เป็น ลูกแรกก็ได้เตะ ได้เตะมุมไปเลย เอาตกลงก็สลับกันได้เร็วเร็วเร็ว ตั้ง ต่อไปเป็นการเตะมุมเนาะ โอ้ย โอ้ยไอประตูจะหลบได้หรือเปล่าเนี่ย เร็ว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 
ไปครับลูกนี้เขา
โอ้ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าชนคานชนคาน ชนคานชนคาน ชนคานเร็วเร็วเร็ว ชนคานชนคานอ้าวขึ้นมาขึ้นมาเร็วเมื่อกี้โอ้สวยมากเลยชนคาน หมุนหมุนหมุนมาตรงๆหน่อย เป็นอย่าง เป็นไรเป็นไร หมุนหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย
บ่ต้องมุนบ่ต้องมุน
เอาเหยียบเหยียบหน่อยปอเอาไม้มาเสียบให้มันแน่นกันได้ เอาไม้มาเสียบข้างอ้าวได้แล้วได้แล้วได้พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องละ เอาเรียบเรียบ เอาปิดปิดปิด โอ้ยลักไก่โอ้ยเกือบเข้า
จับกูให้ร้อยจับกูเครื่องสองมึงจะคอยจับก็ได้
โอ้เมื่อกี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงเมื่อกี้ ตกใจไหม ประตูเราประตูคำอ๋อยเรา เอามั่นใจ ในทีมมีผู้หญิงอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เป็นสเตเดียมทุ่งนาโอ้ยชนเสาอีกแล้ว โอ้ โอ้เกือบไปแล้วครับปัดออกเลยล่ะอย่าไปจับเดี๋ยวมือมันสิเข็ด โอ้ เข้าไปแล้ว 1-0 1-0 นำไปแล้ว 1-0 เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เร็วเร็วเร็ว โอ้เคลียร์คือเคลียร์คืออยู่ใกล้เดี๋ยวถอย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 อีกนิดนึง โอ้
บังโก้ยแฮกอย่าบังมือโก้บังแต่เสาไว้
เอา ปิด อ้าว โอ้ยลอยลอยคุบคุบเอาโอ้ยโอ้โอ้เกือบเข้าโอ้ทำไมลีลาในการนี้เวลากลางวันเนาะ โอ้โหเจอช้างเราเจอช้างเราโอ้พลังช้างพลังช้าง โอ้ ไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้ลูกนี้ถือว่าเป็นการ ทีเด็ดโยนจาก ที่ ด้านริมเส้นมาสู่ที่หน้าประตูเพื่อจะโขกเอาต่อไปเอาคำอ๋อยเอาคำอ๋อยซึ่งเป็นหญิงแกงหญิงเดียวที่เล่นกับทีมผู้ชายเอาเลยวิ่ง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  โอ้ โอ้โหเกือบเข้าโอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอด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  โอ้ระวังทีมเขาจะอ่อยเอานะเขาจะเอาครึ่งหลังนะออมแรงไว้หน่อยออม อย่าลืมออมแรงไว้ด้วยนะ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ถือว่าเป็นกีฬาภูธรกีฬาบ้านทุ่งนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้สนุกเนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็ก โอ้ย2-0 2-0ไปแล้ว2-0ไปแล้วทำท่าดีใจหน่อยทำท่าดีใจหน่อยทำท่าดีใจหน่อยโอ้ทำไมมันไม่ตื่นเต้นเลยเนี่ย มันไม่ตื่นเต้นเลย อย่าทีมที่นำไปก่อนอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าตัวเองนำนะเดี๋ยวครึ่งหลังตัวเองจะหมดแรงนะครับ อ้าว อ้าวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ 1 2 3ปีด ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ทีมลอดช่องนี่ชอบลักไก่อะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ครับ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 อ๋อร้อยยิงร้อยยิงโอ้ยเกือบเข้าร้อยยิงเลยอ๋อยยิงเลยยิงเลย อย่า ในสมกับเป็นกีฬาภูธรจริงๆเป็นกีฬาที่ใช้เท้าเปล่าเด็กๆก็ชอบสนุกกับมีพื้นที่ท้องนาหลังจากการเก็บเกี่ยวสมัยเด็กๆคนทุกคนก็ เคยอาจจะผ่านประสบการณ์ การเตะฟุตบอลใน ทุ่งนา หญิงแก่งเราเป็นศูนย์หน้าของทีมรวมมิตร โอ้เอาเร็วๆได้ไหมได้ไหมได้ไหมล็อกแล้วล็อกไม่เข้าโดนบล็อกโอ้โดนเซนเตอร์แบ็กเราบล็อก ลูกยิงไปเข้า อ้าวต่อไป โอ้ข้ามสเตเดียม แห่งนี้เป็นการรวมพลเฉพาะกิจ สร้างความสนุกสนาน ให้เด็กห่างไกล จาก โลกด้วย มีสภาพร่างกายที่แข็งแรง เอาต่อไปเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วลอดช่องเลี้ยงมาแล้วลอดช่องโอ้เสียให้กับ รวมมิตรรวมมิตรไปแล้วรวมมิตรไปแล้วโอ้รวมมิตรยิงโอ้ประตูเซฟได้เอาคำร้อยคำร้อยแล้วคำอ๋อย โอ้คำอ๋อยช่วยบล็อกได้ นี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของเด็กๆ โอ้เอา โอ้โอ้เราบอกว่าเราบอกว่าเราบอกเขียวโอ้ไม่เข้าครับโอ้ ตอนนี้ก็ ทีม ลอดช่องก็เลี้ยงได้บอลอยู่ลอดช่องได้บอลลอดช่องได้บอลโอ้ รวมมิตรก็แย่งบอลได้แล้วรวมมิตรได้แล้วลอดช่องได้บอลลอดช่อง โอ้ส่งมาให้กองเซนเตอร์แบ็กเรา เซนเตอร์แบ็กโยนให้เซนเตอร์ฮาล์ฟเซนเตอร์ฮาล์ฟยิงไหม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 โอ้เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าโอ้น่าเสียดาย ได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้หักหลบเข้ามาหักหลบเข้ามาโอ้ทางนู้นทำไมไม่มีไปประตูเลย โอ้ไม่เข้า แล้วมาแล้วมาแล้วมาหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วจะจ่ายได้ไหมจะจ่ายได้ไหมลูกนี้ลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> โอ้ยเจอ <laughs> โอ้โหลีลาโอ้ยลีลาลีลาเขาลีลาสุดยอดเลยบักเขียวเราบักเขียวเราบักเขียวเราเอาบักเขียวเราบักเขียวเราเป็นไงเป็นไงเซนเตอร์แบ็กเอาเซนเตอร์แบ็กของรวมมิตรเป็นไง เข้าไหมเข้าไปแล้ว3-0 3-0 3-0 3-0อ๋อ เกมนะครับไอ้ฝั่งโน้นรู้สึกว่าจะออมแรงไว้ไอ้ครึ่งหลังกันเนาะ อย่าออมแรงไว้ครึ่งหลัง โอ้จ่ายไปแล้ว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  จ่ายไปแล้วโอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมผ่านไหมโอ้โหแบ็คเราก็หวดไปเตะมุมเตะมุมเตะมุมมันออกไปนิดนึง เตะมุมเตะมุม เตะมุมเตะมุม แบ็คเราก็บู๊เหลือเกินนะ ดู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 เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเฮ้ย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 ผมอยู่คนนอกเกมนะเอาเราวิ่ง ต่อไป ลบลอดช่องลอดช่องได้ไหมลอดช่องได้ไหมลอดช่องได้ไหมลอดช่องลอดช่องโอ้ลอดช่อง ลอดช่องส่งให้ เซนเตอร์แบ็กวิ่งขึ้นมารับบอล ไม่ผ่านรวมมิตรเราก็ได้บอลขึ้นไปแล้วโอ้ยออกไปแล้วเตะมุม โอ้ อะบอลมาแล้วบอลมาแล้ว เข้าไปไหมโอ้โห 4-0 เข้าไปแล้ว 4-0 เข้าไปแล้วที่สอง จากหมดเวลาวันพระอาทิตย์ก็ของเราก็ใกล้จะตกแล้วตอนนี้เวลาก็เกือบ5 โมงโอ้เข้าไหมเข้าไหม เข้าโอ้ย5-1เข้าไปแล้วเมื่อกี้สวยงามมาก กับให้ดูทิวทัศน์ในยามเย็นกับพระอาทิตย์ตกก็ถือว่าธรรมชาติสรรสร้างให้เราได้เห็นความงดงาม นอกจากมาดูเด็กๆเขาเตะบอลกันเนื่องในวันเด็กณทุ่งนาสเตเดียมก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายช่วงนี้ก็อากาศเย็นพอสมควรน่าจะอยู่ที่10 กว่าองศาก็ถือว่าเด็กๆได้มาออกกำลังกายในช่วงวันหยุดแล้วก็เรียนออนไลน์ไม่ได้เรียน ในห้องเรียนในช่วงนี้ก็เด็กๆก็หากิจกรรมทำที่เป็นประโยชน์ที่ไม่ทำความเดือดร้อนแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ โอ้ไม่เข้าครับ นี่ก็เป็นครึ่งหลัง ทีมรวมมิตรก็นำไปแล้ว 5-1 ทีมรวมมิตรก็นำไปแล้ว 5-1 ให้ยิงเบาๆหน่อยนะอย่าไปยิงแรงนะ โอ้โยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้วนี่ที่เห็นธรรมชาติ คำบอยคำบอยคำบอยส่งให้คำบอยคำบอยส่งให้คำบอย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 ส่งให้คำบอยยิงคำบอยยิงคำบอยโอ้มันเตะแรงไปเตะแรงไปลอยยิงครับลอยยิงให้คำลอยยิงให้คำลอยยิงลอยยิง โอ้หลุดไปแล้วเอาคำอ๋อยคำอ๋อยเราคำอ๋อยเอาคำอ๋อยคำอ๋อยยิงคำอ๋อยยิงส่งให้คำอ๋อยคำอ๋อยยิงเลยคำอ๋อยยิงเลยยิงโอ้ไม่ให้คำอ๋อยยิงเลยส่งให้คำอ๋อยส่งให้คำอ๋อย หลุดไปแล้วโลยัง
เกี่ยวเลยเว้ย
ไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก5-2แล้ว5-2แล้วเลย5 นาทีเร็ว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 
ไม่เห็น เร็วเร็วเร็ว
5-2 5-2ใกล้ใกล้ใกล้จะหมดเวลาแล้วใกล้หมดครับไหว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 
มันเล่นมัวมันเล่นมัวมันเล่นมัว นี่มัวนี่มัว
โอ้ใกล้จะ
นี่ไม่มานะนี่กำลังไปนะเนี่ย นี่ไม่มานะ
นี่บอลเฝ้าเลยนี่บอลเฝ้าเลย
นี่ผมมานี่ไป
เนี่ยหมวยนี่
นี่ผมเอาแมนนี่มานี่ไป นี่มัว
เร็ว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 ทวงเวลาเนี่ยทวงเวลาเนี่ย ทวงเวลาเนี่ย
กูเด้
เอาออกเตะมุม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  เตะมุมเตะมุมเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
นอนเลยนอนโชว์นอนโชว์
อ้าว การเตะ corner มาแล้ว
ไปขาเลยขาเลยดังโจเลย
โอ้ไปแล้วหลุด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 ไปแล้วขับร้อยเตะเลยขับร้อยขับร้อย ขับร้อยขับร้อย โอ้ยข้ามคาน ฮะปิดปิดปิดเอาแล้วปิดแล้วใครพร้อมใช่ไหม โอ้
เดี๋ยวเขียวเหรอ
ส่งเจ้าดองหนึ่งส่งเหรอ นี่
โอ้ตอนนี้ นักฟุตบอลของเรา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 
ลูกเขียวเดี๋ยวก็เตี้ยนะ
นักฟุตบอลของเรานักฟุตบอลของเรา ของเรา
ยังนี่ ยังว่ะ ยังว่ะ หัวเราต้องว่างาน
ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วแล้วหลุดไปแล้วนั่นหลุดไปแล้วโอ้หลุดขับร้อยโอ้ขับร้อยได้ขับร้อยขับร้อยเร็ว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 หลุดไปแล้วหลุดมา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 แล้วจะได้ไหมหลุดมาไหนจะมาไหน
ยาวแล้วพี่ยาว
โอ้ โอ้โหขับร้อยขับร้อย โอ้ขับร้อยบล็อกขับร้อยบล็อกขับร้อยบล็อก โอ้บล็อกได้จับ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 โอ้ เตะกันเองเตะกันเอง เตะกันเอง เตะกันเอง เตะกันเองแล้วจะบล็อกได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได้เรา เร็ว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 เหลือ1 นาทีเหลือ1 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 นาทีเร็วเร็วเร็วเหลือ1 นาทีจะปิดสกอร์ไหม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  โอ้จะปิดสกอร์ไหมโอ้ เข้าไปอย่างสวยงาม 6-3 ปีดหมดเวลา หมดเวลาแล้ว เอาทีม ทีมลอดช่องชนะทีมลอดช่องชนะเอ้ยทีมรวมมิตรชนะเป็นไงครับอ๋อยเจ้านี้ชนะเป็นไงวันนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไง วันนี้เป็นไงฝากไก่ปิดคลิปหน่อยที่ว่าการเล่นบอลวันเด็กวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะยังไงก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะฝากหน่อยฝากไก่แฟนคลับท่านผู้ชมหน่อย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเพจกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้